สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะคะวันนี้เราก็มีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะดิฉันวัชราพรชนะเคนและป้าไหมค่ะพิสมัยประสงค์ธรรมเป็นนักศึกษานวดไทยของเราในหลักสูตรประกาศนียบัตรค่ะ เราอย่าเอาลูกประคบวางไว้กับพื้นนะคะต้องหาภาชนะรอง แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบแบบอยากให้ได้สมุนไพรเยอะๆสัมผัสผิวเราเยอะๆเราสามารถเอาสมุนไพรนี้เนี่ยค่ะไปตำได้นะคะไปบุบนะคะบุบพอแตกนะคะเราก็จะได้น้ำยาออกมาเพิ่มขึ้นนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบกลัวมันเลอะนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะตอนนี้เราก็ได้ลูกประคบที่กลมแล้วนะคะ มา ในการห่อลูกประคบนะคะเราก็จะเหลือเชือกไว้ประมาณ15เซนนะคะเอาไว้มัดตอนท้ายนะคะ จากนั้นก็พัน ตรงข้อตรงที่เราจับเนี่ยค่ะให้แน่นสัก2รอบนะคะ แล้วก็ มัดตายเลยนะคะ แล้วเราก็ดึงปลายผ้าทั้ง4ด้านนะคะ ให้แน่น จับสองข้างที่อยู่ตรงข้ามกันตอนแรกนะคะขึ้นมาแล้วก็พับครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ด้านที่เหลือนะคะปิดขึ้นมาประคบแบบนี้เลยค่ะ ประกบแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปใบโพธิ์ นะคะแบบนี้ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราพับปลาย ลงมาครั้งที่1ครั้งที่2 2ครั้งประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ทบลงไปให้ปิดเชือกค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ ค่อยๆพันนะคะปลายทั้งสองข้างเข้ามาค่ะ ม้วนเข้ามาแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะได้เป็นด้ามจับแล้วนะคะ เชือกด้านที่สั้นเห็นไหมคะปลายที่สั้นให้เราเอาขึ้นมาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ นะคะค้างไว้จากนั้นนะคะเราก็ด้านที่ยาวนะคะเราก็จะค่อยๆพัน ค่อยๆพันขึ้นมานะคะ พันแบบเวียนแต่จริงๆการพัน ด้ามลูกประคบนี้เราสามารถพันได้หลายแบบนะคะแล้วแต่ถนัด แต่การพันเรียงๆขึ้นไปแบบนี้จะทำให้ด้ามเนี่ยแข็งแล้วก็แน่นนะคะ แต่มันอาจจะเปลืองเชือกหน่อยนะคะ การพันเนี้ย ไม่ต้องดึงให้มันแน่นมากนะคะ แค่พอแน่นพอแนบกับผ้าค่ะแต่ก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ค่อยๆเรียงขึ้นมานะคะ พันเวียนขึ้นมา ค่ะจากนั้นนะคะเราก็เอามามัดกับเชือกที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็มัดเงื่อนตายเช่นกันค่ะ รัดแน่นได้นะคะ ก็ปั่นเชือกนะคะ แบบนี้ แล้วก็เก็บเชือกเข้าไปใน ด้ามลูกประคบนะคะมันจะเป็นรูแบบนี้ค่ะเรายัดลงไป ค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นการมัดลูกประคบเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำลูกประคบสดนะคะหลังจากที่เรามัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาไปนึ่งได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะครบ30นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลูกประคบออกจากหม้อนึ่งนะคะ สังเกตนะคะว่าลูกประคบที่นึ่งได้แล้วนะคะก็อย่างแรกเลยค่ะต้องร้อนแน่นอนค่ะต่อมาเห็นสีลูกประคบไหมคะอันนี้คือน้ำยาสมุนไพรเริ่มออกเราก็เห็นลูกประคบเป็นสีเหลืองนะคะ สำหรับวิธีการหยิบออกมานะคะควรใช้ผ้านะคะในการจับด้ามลูกประคบนะคะเพราะมันร้อนมากนะคะ พันเลยนะคะ แล้วก็เตรียมถาดหรือเตรียม ภาชนะนะคะมาไว้สำหรับ ลูกประคบนะคะ อันนี้ก็เราก็จะเตรียมไปนวดประคบเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่อเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะทำการนวดให้กับ คนไข้นะคะเราก็ ทดสอบลูกประคบก่อนว่าร้อนขนาดไหนนะคะโดยการใส่หลังมือหรือหลังแขนนะคะ ค่ะถ้ามันร้อนมากเราก็จะเริ่มจากการประคบเร็วๆก่อนค่ะ นะคะไปเร็วๆเลยค่ะ แต่ถ้าลูกประคบนะคะของเราเริ่มอุ่นนะคะเราก็จะแช่สักนิดนึงแล้วก็กดลงไปที่ ตัวของคนไข้ได้เลยค่ะ นะคะช้าๆ ค่ะ ก็จะช่วยให้คนไข้นะคะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มันจะมีสรรพคุณในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อในช่วงนี้เลยค่ะตัวยาก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในร่างกายนะคะในผิวของเรา เราก็จะประคบไปจนกว่าลูกประคบเราอุ่นนะคะอุ่นมากนะคะก็จะเอาไปนึ่งใหม่แล้วก็เราก็จะเอาลูกที่เรานึ่งสลับอยู่ตอนนี้นะคะมาแทนค่ะ ค่ะในกรณีที่เราไปให้บริการคนไข้นะคะแล้วถ้าเกิดเขากลัวเสื้อเปื้อนเราสามารถใช้ผ้ารอง1ชั้นได้นะคะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสาระดีๆของทางวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารที่วันนี้เราได้นำเสนอการทำลูกประคบสมุนไพรสดนะคะค่ะก็หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้นี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะซึ่งก็เป็นสมุนไพรที่เราสามารถหาได้ง่ายภายในครัวเรือนของเราเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม